ดีนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเห็นคำว่าฮวงจุ้ยแล้วเราสามารถอนุมานได้ว่าเอ้าแล้วฮวงจุ้ยมันมาเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมยังไง ฮวงจุ้ย คือลักษณะของเอามาทำเป็นตัวอาคารฮวงจุ้ยเกี่ยวกับวิศวกรรมอย่างไรฮวงจุ้ยก็คือวัสดุต่างๆที่เอามาใช้ในการสร้างอาคารฮวงจุ้ยเกี่ยวกับสังคมวิทยายังไงการสร้างฮวงจุ้ยก็คือการสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยการอยู่กันอย่างชุมชนและฮวงจุ้ยสำคัญสำหรับจิตวิทยาคือผู้ที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพจะเห็นได้ว่าฮวงจุ้ยมีความสัมพันธ์กับสถาปัตย์วิศวะสังคมและจิตวิทยา นะครับปัจจุบันฮวงจุ้ยเอามาทำอะไร เราพูดอยู่แล้วว่าฮวงจุ้ยในอดีตคือเอามาเพื่อให้กษัตริย์ ได้รับความปลอดภัยจากการสู้รบแต่ฮวงจุ้ยปัจจุบันไม่ใช่แล้ว การสู้รบต่างๆไม่ค่อยมีการสู้รบแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฮวงจุ้ยเอามาทำเพื่อ ให้ธุรกิจของตัวเองเจริญ ฮวงจุ้ยเอามาทำเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จฮวงจุ้ยเอามาทำอะไรอีก ทำให้เจ้าของบ้านมีความสุขครอบครัวมีความสุขเพราะฉะนั้นแนวคิดของฮวงจุ้ยจึงต่างออกไปปัจจุบันจึงพบว่าฮวงจุ้ยถูกนำมาใช้ในการทำธุรกิจฮวงจุ้ยถูกนำเอามาใช้เพื่อทำให้ชีวิตและครอบครัวของตัวเองมีความสุขดังนั้นในการที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องฮวงจุ้ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆเราต้องรู้ลึกๆเราต้องรู้อย่างจริงๆว่าฮวงจุ้ยคืออะไรไม่เช่นนั้นเองเราก็จะไม่สามารถเข้าใจได้ว่าการนำฮวงจุ้ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ทำได้อย่างไรฮวงจุ้ยเป็นเรื่องไม่ยากสิ่งสำคัญสำหรับคุณก็คือคุณสามารถ เอาฮวงจุ้ยมาประยุกต์ใช้กับทั้งธุรกิจและกับ ชีวิตในครอบครัวเพื่อให้มีความสุขได้อย่างไร